ที่เขาไปเจอในถ้ำในอัฟกานิสถาน เป็นเศษซากใบลานเก่ามากเก่าเกือบถึงยุคของเสาหินอโศกพระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่งอยู่ประมาณสองร้อยปีหลังพระเจ้าปรินิพพาน เศษซากใบลานนี้เจอในถ้ำ นักโบราณคดี ชาวนอร์เวย์ ชาวญี่ปุ่นชาวอะไรต่ออะไรก็ เอามา จัดระเบียบเรียงต่อกัน จนได้เป็นแผ่นใบลานขึ้นมา มีตัวอักษรเขียนอยู่ในนั้นด้วย นักภาษาศาสตร์ทั่วโลกก็เข้าไปช่วยกันลุมแปลทำกันที่ประเทศนอร์เวย์ ว่าไอเนี้ยมันเขียนอะไรปรากฏว่าพอเขาแปลออกมาแล้ว เป็นคำสอนในพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้า เนี่ยอย่างใบนี้เขาแปลมาเป็นภาษาโรมันอย่างนี้ แล้วแปลมาเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาทั่วโลกเลย นะแล้วเป็นภาษาไทยคืออย่างนี้ เป็นการสอนเรื่องอบายมุขหก ทางเสื่อมแห่งโภคะหกทาง คืออะไรบ้าง ดื่มสุราและเมลัยเที่ยวตามตรอกซอกซอยเวลาวิกาลเที่ยวในที่ชุมนุมแห่งความเมา การพนันคบมิตรชั่วความเกลียดคร้าน หกอย่างนี้ใครเสพมากเจริญมากทรัพย์หมดแน่นอน เกลี้ยงไม่เหลือ และในแผ่นใบลานต่างๆนี้ มีการพูดเรื่อง เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นมีอิทัปปัจจยตาด้วย